สุดท้ายแล้วเราก็สู่ขิตค่ะทุกคน รู้สึกว่าเจ็บคอแบบไม่มีสาเหตุอะเอาก็รู้สึกเหมือนมีไข้ ตั้งแต่ตอนบินมานิวยอร์กนะคะ คือบนเครื่องบินอะเขาไม่บังคับแล้วว่าจะใส่แมสหรือเปล่า คนในเครื่องบินคือไม่มีใครใส่เลยอะคิดดูดิ แต่เราก็รู้สึกกลัวคนเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนคือไม่ใส่ไง แต่เราใส่มันก็ไม่ได้ safe ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เออ เราก็เริ่มมีอาการเจ็บคอมาประมาณสี่วัน ตั้งแต่เวกัส ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นโควิด แต่ว่าพอบินมาถึงนิวยอร์กอะ มันหนาวมาก คืออากาศเวกัสอะประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา แต่พอบินมานิวยอร์กอะ อากาศคือเปลี่ยนอะ เป็นแบบเลขตัวเดียวอะ เก้า องศาถึงประมาณ สิบสอง องศา วานไปเดินเล่นมาใช่ไหม ก็รู้สึกว่ามันหนาวมาก แบบไม่สบาย นี่เมื่อคืนนอนก็รู้สึกมีไข้ แต่ว่าไม่ได้มีที่วัดไข้ก็เลยไม่รู้ว่าไข้สูงแค่ไหนไง นี่นะคะ เราก็ไปซื้อยารักษาตามอาการเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นไข้ธรรมดา ซื้อที่ตรวจมา นี่กล่องนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาท นี่สีเข้มมาก แพลนต่างๆก็น่าจะล่มเลย แล้วก็มีฟ้าทลายโจรติดมาด้วย นี่ก็พอดีเลย ได้กินแหละ เราก็แบบ ทำประกันเจอจ่ายจบไว้ แต่ มันหมดอายุไปแล้วจ้า วันที่ สิบห้า เมษา ซึ่งวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษา คิดดูดิ ดวง แต่ไม่ติดดีที่สุดเพราะว่า ติดโควิดมาแล้วร่างกายเราจะไม่เหมือนเดิม เพิ่งมาวันแรกก็คือติดเลยอะ เนื่องจากน้ำอุ่นที่พักพังนะคะ นี่ เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาซ่อม เราก็เลย ต้องเอาน้ำร้อนอะ ต้มแล้วก็มาผสมน้ำเย็นในนี้
นี่คือสภาพของวันที่สองที่ตรวจแล้วพบเชื้อนะคะ ตอนแรกว่าจะฝืนฝืนไป เทพี จองเรือจองอะไรไว้หมดแล้วอะอืม วันนี้อาการก็แบบ คัดจมูกมาก แล้วก็ไอ คือเห็นเขาบอกว่าไอเยอะๆมันจะลงปอดนะ เดี๋ยวจะต้องกินข้าวแล้วก็พยายามกินยาที่ซื้อที่นี่ เพราะว่ายาที่เตรียมที่ไทย คืออยู่ที่เวกัสทั้งหมดเลยอะ วันนี้ก็เลยแบบ งดแพลนเที่ยวทุกอย่าง เมื่อวานก็ไม่ได้เที่ยว วันนี้ก็ไม่ได้เที่ยว ก็เลยทำเรื่องขอคืนเงินไป ค่าตั๋วเรืออะไรเงี้ยที่เราจองไปแล้ว จากที่ถามคนที่เคยเป็นที่ไทยอะ เขาก็บอกว่ากินยาตามอาการนะ อืม เจ็บคอก็กินยาฆ่า ฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย กินได้หมด แต่คือคนที่ไทยเขามียารักษาไง เขาจะไปรักษาโรงพยาบาล แต่ของที่นี่เขาไม่มีรักษานะ ถ้าไม่เป็นหนักจริงๆ ต้องไปซื้อตามร้านขายยา ซึ่ง ร้านขายยาเขาจะจ่ายเฉพาะ ยาบรรเทาอาการไม่ได้รักษาโดยตรง คือมันจะต้องออกใบรับรองแพทย์เท่านั้น เขาถึงจะขายให้เรา แล้วเราก็กินยาฆ่าเชื้อนะคะ หาอะไรรองท้องก่อนแล้วก็กิน สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ห้า หลังจากที่เริ่มเจ็บคอนะ จริงๆแล้วเมื่อวานเหมือนจะดีขึ้น แบบไม่เจ็บคอแล้วเมื่อวาน แต่ยังคัดจมูก แล้วก็ หายใจทางจมูกไม่ได้ เหมือนจมูกบวมอ่ะ อืม ตอนนอนก็เลยต้องหายใจทางปาก ถ้าปิดปากปุ๊บหายใจไม่ออกเลย ก็ วันนี้ตื่นมาก็เลย เจ็บคอเหมือนเดิม เพราะว่าเหมือนเราอ้าปากอะแล้วอากาศมันเข้าไปใช่ไหม มันเลยแห้ง คนที่รู้จักที่นี่เขาบอกว่าถ้าหายอะก็คือออกไปใช้ชีวิตปกติได้เลยใส่แมส แต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่หายไง ก็น่าจะอดเที่ยวนะคะวันนี้ รักษาตัวเองก่อน
นิวยอร์กหรรษากับห้องใต้หลังคานะคะ เสียค่าตั๋วมาเพื่อที่จะมากักตัว <laughs> ก็ทำให้บ้านญาติปลอดภัย ญาติที่เวกัสนะ เหมือนจังหวะมันพอดี แยกกันมาสองคนนะคะ ตอนนี้อาการเหลือแค่ หายใจไม่ออก แล้วก็เจ็บคอนิดนึง ไอขึ้นขึ้นลงลง โดบวิตามินซีเยอะๆนะคะ รุ่นน้องของพี่ก็มาหา เขาอยู่ที่นี่ไง อยู่ที่นิวยอร์ก เขาก็แวะมาหา เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าใครติดอ่ะ ก็ถ้าตรวจก็บอกคนรอบตัวก็ดี เหมือน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นโควิดไง เหมือนเราเป็นหวัดอ่ะ เราก็ควรจะบอกคนรอบตัวเนาะว่าเราเป็นหวัดนะอะไร เขาจะได้ แบบไม่ต้องมา มาแบบใช้อะไรร่วมกับเราเวลากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่เรายังไม่หาย ก็เลย อยู่แต่ในที่พักนะคะ พี่สาวก็ออกไปซื้อของให้ วันนี้มีเสี่ยวหลงเปา มีขนมจีบ ก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็เป็นบัน แล้วก็ข้างในเป็นเป็ดปักกิ่ง แล้วก็โจ๊กจ้า
มันไม่หนักมากก็เพราะว่ามินได้วัคซีนแล้วสามเข็ม เข็มที่หนึ่งกับเข็มที่สองเป็นซิโนฟาร์ม เข็มที่สามเป็นโมเดอร์นา แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยอะ มันเหมือนแบบเราได้รับเชื้อเต็มๆ ก็ น่าจะแบบมีอาการหนักกว่านี้ นะ ตอนนี้คือเหมือนแบบ สู้กับตัวเองอยู่นะคะ อยู่แต่ในห้องจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะ เราก็น่าจะได้เที่ยววันหนึ่งมั้ง ซื้อตั๋วมา หกถึงเจ็ด วัน อืม ยังไม่รู้เลยจะได้เที่ยวไหม
ได้แต่มองออกไปจากหน้าต่างแบบนี้ เพราะว่าอยู่ในห้องทุกวันเลยอ่ะ พรุ่งนี้เหลือเวลาอีกวันสุดท้าย เผื่อแบบอาการดีก็จะออกไปแวบๆไปเที่ยวนิดนึงใส่แมสนะคะ แล้วก็ อีกวันหนึ่งต้องบินกลับลาสเวกัสแล้ว
วันนี้เป็นวันที่ประมาณวันที่หกแล้ว นับจากวันที่มีอาการนะคะ ก็ เราอยู่ได้ด้วยยาไม่กี่ตัว คือยาตัวนี้ ซื้อที่วอลกรีนนะคะ ที่นิวยอร์ก แก้หวัดแก้ไข้นะคะ กินวันละประมาณสองแก้ว เป็นไปหกชั่วโมงประมาณนี้ มันจะมีไอ้นี่บอกอยู่วิธี เซอร์เทค มันเป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อ แล้วเราก็มียาดมที่พกมาจากที่ไทย นะ แล้วก็มีเป็น ยาอม แก้เจ็บคอ ดูดีว่าเราจะหายเป็นปกติวันไหนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนวิตามินซี นี่ชงกินกับน้ำนะ มีขิงมีส้มอะไรเงี้ย ชงกินทุกวัน มียาแค่นี้เอง แล้วก็มีไทเลนอลที่มาจากไทย เมื่อวานอะกับเมื่อคืนคือเป็นวันที่นอนเยอะมาก วันนี้ตื่นมามันรู้สึกว่าโล่งขึ้นนะ แล้วก็ ไม่ปวดหัวไม่อะไร คือเขาบอกว่า ต่อให้เราตรวจอะมันก็จะยังขึ้นอยู่ มันสามารถขึ้นสองขีดได้ถึงเก้าสิบวันเลยอะ ก็คงตรวจแหละ แต่ว่า ก็รู้อยู่แล้วว่ายังขึ้นอยู่ดี แต่มันจะเป็นเชื้อที่ตายแล้ว มันไม่สามารถแพร่คนอื่นได้แล้วไง ของมิ้นน่าจะต้องรออีกสักสองสามวันอะถึงจะแบบโอเคหายแบบชัวร์อะไรเงี้ย
วันนี้เป็นประมาณวันที่แปดหลังจากที่เราเจ็บคอนะคะ ตอนนี้อาการคือปกตินะ เหมือนคัดจมูกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจกัน ตอนนี้ก็ยังอยู่นิวยอร์กนะคะ เดี๋ยวบินกลับเวกัสตอนประมาณบ่ายสาม เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวดูความเร็วนะ ตรวจรอบแรกคือมันขึ้นไวมาก แดงแป๊ดเลย เดี๋ยวดูว่าอันนี้จะเป็นไง จางกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ มันก็อาจจะเกี่ยวนะว่าแบบเหมือนมันใกล้หายอ่ะ มันเลยจาง เพราะว่าถ้าเทียบกับรอบแรกนะ จริงๆแล้วน่าจะหายแล้วแหละ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเชื้อตาย